ส่งงานครับ FD เกียร์ธรรมดานะครับ จูนเก็บคันนี้ล้อสิบเจ็ด อ่า ก่อนหน้าจัด remap ไปแล้วนะครับ จูนใช้น้ำมันโซฮอลเก้าห้าครับ วันนี้เข้ามาเปลี่ยนเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็จูนเก็บให้ฟรีนะ ไม่คิดเงินนะ ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ก็คันนี้น่าจะมี hazing นะ น่าจะมีท่อทั้งเส้นนะครับ อ่ะ ก็จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มาโนจูนล้วนๆนะครับ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ FD เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เกียร์ธรรมดา น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ มีท่อแล้วก็หัวฉีดเดิม ผมออกไม่เต็มนะ ผมถือมือเดียว โอ้ โอเคแป๊บนึงนะครับ ขอดูรถก่อน โอเค ไป โอ โอเค พอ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  อ่ะ ก็รอดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD เครื่อง พันแปด นะครับ เกียร์ธรรมดา และใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ลองดูว่า แตกต่างจากรถท่านยังไงนะครับ มีอะไรแตกต่างไปบ้าง อัตราเร่งเป็นยังไง นะครับ ก็ คันนี้เคยจูนไปแล้วก็จูนเก็บฟรีไม่คิดเงินนะ โอเค ก็พี่จูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ Honda เอ็น เอ ลิ้นไฟฟ้านะครับ Toyota สายเบนซินนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นไหนอะไรยังไงทักมาก่อนนะครับ เพราะบางรุ่นผมก็ไม่มีไฟล์ผมทำให้ไม่ได้นะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะ แล้วก็ หน้าอู่อยู่เสรีไทยซอย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยเลย หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่นี่ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะครับ อ่า รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ งาน service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ติดตามเราที่ได้ทั้งสามช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู Remap Honda นะครับ เจอทั้งสามช่องทางเลย นะครับ ก็วันนี้ส่งงานครับสำหรับ FD จูนเก็บนะ จูนฟรีนะ น้ำมัน อี ยี่สิบ หัวฉีดเดิม ท่อ ท่อน่าจะทั้งเส้นครับ แล้วก็ล้อสิบเจ็ดครับ โอเค ขอบคุณครับ